ขอเสียงกรี๊ดกับJiChangWookดังๆเลย ว้าว ว้าว คิดถึงเขาไหมครับ คิดถึงเขาไหมครับ คิดถึงนะครับ ชางอุกชีทักทายแฟนๆที่เขาคิดถึงคุณมาตลอด หก ปีหน่อยครับเชิญ
육 년 동안 우리 지창욱 씨를 기다리고 또 보고 싶었던 팬분들에게 인사 부탁드리겠습니다.
네, 안녕하세요. 저는 지창욱입니다. 네. 네, 정말 오랜만에 이렇게 태국에 와서 스케줄을 하는 것 같은데요. 너무 이렇게 환영을 해주셔서 진심으로 감사드리고요. 어, 너무 기분이 좋습니다. 네.
สวัสดีครับเอ่อผมJiChangWookนะฮะอ่าไม่ได้มาทำงานในเมืองไทยเป็นเวลานานแล้วอ่าก็รู้สึกดีนะฮะที่ทุกคนยังให้การต้อนรับที่อบอุ่นแบบนี้ ตอนนี้รู้สึกดีมากๆเลยครับ
นี่ อุกชีวันนี้ได้เห็นหน้าแฟนๆทั้งซ้ายแล้วก็ขวารวมไปถึงเหล่าผู้จัดที่วันนี้ตั้งใจต้อนรับเขาเป็นอย่างดี ความรู้สึกเขาตอนนี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆสักหน่อยหนึ่งไหมครับ
오늘 정말 많은 팬분들과 좌우로 앉아 계시고요. 그 외에도 지금 여기 주최
เด
관련된 분들 많이 앉아 계시는데 뭐 하고 혹시 그 여기 계신 분들에게 하고 싶은 말이 있다면?
어, 이렇게 정말 열렬히 환영해 주셔서 진심으로 감사하다는 말씀 전하고 싶습니다.
ก่อนอื่นต้องกล่าวขอขอบคุณที่ให้การต้อนรับที่ดีแบบนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
หลายคนคิดถึงไม่ได้เจอเขานานแล้ว งั้นเดี๋ยวเราเชิญอุกจ๋านั่งก่อนดีกว่านะครับเดอุกจ๋าแฟนๆที่นั่งอยู่ทั้งซ้ายแล้วก็ขวา นี่คือแฟนๆของอุกจ๋า เราจะเรียกพวกเขาว่าสาวๆของอุกจ๋านะครับ
옥자의
เด
여인들. 아, 네. 팬분들이군요.
วันนี้แน่นอนครับเดินทางบินมาถึงเมืองไทย มีแฟนๆสาวๆของอุกจ๋าไปต้อนรับที่สนามบินได้เห็นหน้าค่าตากันบ้างแล้ว รู้สึกเป็นไงบ้างครับ มาถึงเมืองไทยปั๊บเจอแฟนๆที่สนามบินก่อนเลย
공항에 이제 막 도착하셔가지고 이렇게 또 공항에서 많은 팬분들이 또 우리 옥자의 또 그런 팬분들이 많이 환- 환영을 해주셨는데 소감이 어떠셨는지.
เด็ก
어, 저 또한 이렇게 많은 팬분들 앞에 서는 게 또 오랜만인 것 같아요. 네.
คือผมเองก็ไม่ได้มายืนต่อหน้าแฟนเยอะมากมายขนาดนี้นานแล้วนะครับ
เด็ก
어, 아마 지난달이었나요? 지지난달이었나요? 네, 마지막으로 팬미팅을 하고 이렇게 또 태국에 팬미팅을 하러 오게 됐는데 어, 사실 한국에서 굉장히 열심히 지금 촬영 중인데요. 그 와중에 또 이렇게 태국에 와서 네, 많은 분들의 응원을 또 받고 네, 이렇게 기분이 너무 좋은 스케줄을 하러 온 것 같습니다.
네
ก็จริงๆจำไม่ได้ว่าเดือนที่แล้วหรือ สอง เดือนที่แล้วนะฮะก็คือได้จัดแฟนมิทติ้งแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการถ่ายทำอ่าผลงานที่เกาหลี
อืม อืม
นะครับแต่ว่าในระหว่างนั้นก็ได้มาทำงานในเมืองไทยมาได้รับกำลังใจมาได้รับการต้อนรับจากแฟนๆมากมายแบบนี้ก็ถือว่าเป็นตารางงานเป็นคิวงานที่ดีมากๆสำหรับผมเลยครับ
ยิ่งวันเสาร์นี้ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอมากๆกับงานแฟนมีตติ้งที่จะเกิดขึ้นนะครับอยากรู้เหลือเกินครับว่าไม่เจอกันนานหกปีมีความพิเศษอะไรที่เตรียมไว้ให้กับแฟนๆวันเสาร์นี้ไหมครับ
이번 주 토요일에 예,
เด็ก
네, 본격적으로 팬분들과 정식적인 만남을 가질 텐데요. 정말 오랫동안 기다리신 팬분들을 위해서 혹시 특별하게 준비하신 게 있다면?
เด็ก
아, 글쎄요. 이게 사실은 팬미팅을 할 때마다 어, 굉장히 고민도 많이 하고 그리고 또 이렇게 팬미팅을 준비하는 데 있어서 굉장히 많은 분들께서 또 도움을 주시는데요. 어, 그런 만큼 좀 팬분들이 많이 재밌게 봐주셨으면 좋겠어요. 사실 뭐 노래도 좀 하고요. 그리고 팬들을 위한 이벤트도 하는데 어, 부디 좀 많이 재밌게 즐겨주셨으면 하는 바람입니다.
คือจริงๆ ทุกครั้งที่จัดแฟนมิทติ้งเนี่ยอ่าตัวผมเองก็จะคิดเยอะนะฮะอ่าแล้วก็มีการคิดเยอะแล้วก็รวมถึงอ่าคนรอบข้างทีมงานต่างๆ ก็จะคอยให้คำแนะนำแล้วก็คิดกันในการที่จะทำให้ออกมาดีนะครับอ่าก็ไม่ทราบสิครับสำหรับแฟนมิทติ้งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็มีการเตรียมเพลงมาแล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆที่เตรียมไว้กับแฟนๆด้วยอ่าแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออ่าอยากจะให้แฟนๆเนี่ยได้รับความสนุกสนานมีความสุขมากที่สุดนะครับ
ครับ อืมใครมีบัตรแล้วยกมือหน่อยโอ้โหทุกคนพร้อมจะไปเจอกับอุ๊กจ๋าวันเสาร์นี้มากๆแล้วนะครับเดเพราะฉะนั้นนะครับพูดถึงเรื่องของชื่อแฟนมีตติ้งสักนิดหนึ่งแฟนมีตติ้งที่มีชื่อว่า Reach You Reach You มีความหมายยังไงอยากจะสื่อสารอะไรกับแฟนๆด้วยประโยคนี้เด็ก
어, 일단은 굉장히 오랜만에 이제 다시 하게 된 팬미팅이기 때문에 그런 의미에서 좀 어, 오랜만에, 그러니까 되게 오랫동안 못 봤던 팬들에게 좀 더 다가간다라는 어떤 의미를 담아서 Reach You라는 어, 타이틀로 팬미팅을 기획을 하게 된 것 같습니다.
อ่า เด็ก
เนื่องจากว่าเป็นการจัดงานเจอกับแฟนๆจัดแฟนมิทติ้งในรอบหลายๆปีนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องการที่จะสื่อว่าผมจะเข้าหาคุณเข้าถึงคุณอะไรอย่างนี้ก็เลยตั้งชื่อว่า
อืม
Reach You นั่นเองฮะ
อืมเขาจะเอื้อมมือเขาจะเข้าใกล้นะเออ ถ้าเกิดเข้าถึงแฟนๆทุกคนไม่ได้เจอหกปีอันนี้ต้องสนุกแน่ๆเลยนะครับเดผมชอบคุณมาก <laughs> เวลาคุณแปลแบบทันทีทันควันอย่างเงี้ยดีมากเลยนะฮะ
อ๋อผมผมรีบฮะเร็วๆฮะ
<laughs> มีอยู่หนึ่งเรื่องมีอยู่หนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของเอ่อบทบาทความเป็นนักแสดงเรื่องนี้หลายต่อหลายคนอยากรู้เหลือเกินครับว่าที่เป็นนักแสดงมาได้เล่นหลายบทบาทมามีตัวละครไหนไหมครับที่เหมือนกับตัวจริงของชางอุก
아, 이게 사실 조금 어려운 질문이기도 한데 요.
네 จริงๆมันเป็นคำถามที่ยากนะฮะ
어, 사실 제가 그동안 해왔던 캐릭터들 보면 다 달, 달라요, 저하고.
คือถ้าดูจาก character ที่ผมเคยแสดงมาเนี่ยจะแตกต่างกันหมดเลย
อืม
네, 근데 그 와중에도 사실 저의 많은 것들을 투영시켰기 때문에 비슷한 부분들도 각자 다 부분별로 있는 것 같기도 하고 요.
네
แต่ในท่ามกลางความแตกต่างนั้นเนี่ยแต่ละ character ผมก็จะมีการใส่ความเป็นตัวตนของผมเข้าไปใน character เหล่านั้นอยู่เพราะฉะนั้นแต่ละ character ถึงแม้จะมีความแตกต่างกันก็ตามแต่ก็ยังมีความเป็นตัวตนของผมอยู่หลอมอยู่ในนั้น
อืม
그럼에도 불구하고 사실 기획부터 뭔가 제 스스로를 가장 많이 투영시켜서 작품을 했었던 건 사실 그 넷플릭스에서 했던 도시남녀의 사랑법이라는 드라마가 있었는데 그걸 가장 많이 투영을 시키지 않았나, 네, 이런 생각이 드는 것 같습니다.
อ่ะเด็
เอ่อแต่ในบรรดา character หรือเรื่องที่เคยแสดงมา
อืม
มีซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ฉายทาง Netflix โทชินาเมะซารังปอบ
อ่า
อืมเรื่องนั้นน่าจะเป็นเรื่องที่ผมใส่ความเป็นตัวของผมลงไปใน character นั้นมากที่สุดฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นใครที่ดูแล้วคงจะรู้ว่าอุ๊กหมายถึงอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดใครยังไม่ดูรีบไปหาดูนะครับรับรองสนุกสนานแน่นอนนะครับแต่หนึ่งคำถามครับอันนี้ไม่ถามไม่ได้เลยไม่ถามไม่ได้เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวเขาเองอ่ะเล่นมาหลายเรื่องหลายบทบาทอย่างที่เขาบอกเมื่อกี้เลยนะครับยังมีเหลือไหมครับที่ไม่ได้เล่นแล้วอยากเล่นมากเลยบทนี้ยังมีไหมฮะ
아, 글쎄요. 되게 아직 못 해본 것들이 많은 것 같아요. 뭐 장르로 따지면 뭐 공포나 이런 것도 많이 못 해본 것 같고,
ใช่ฮะก็มีหลายแนวที่ยังไม่ได้แสดงอยู่นะฮะเอ่ออย่างสยองขวัญก็ยังไม่เคยเล่น
อืม โอ้
네, 그리고 뭐 예를 들면 뭐 지금 제가 촬영하고 있는 디즈니 플러스에서 이제 방송할 어, 최악의 악이라는 작품도 저는 사실 누아르가 또 처음이기도 하고요.
แล้วก็อย่างแนวที่ตอนนี้กำลังกำลังถ่ายทำอยู่ที่จะฉายทางช่อง Disney Plus ก็คือ The Worst of Evil
อ่า
อ่าเรื่องนั้นก็จะเป็นแนวซีรีส์ที่ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกัน
네, 그래서 요즘에는 좀 약간 작품들을 하면서
อืม
어, 어떤 배우로서의 저의 그 새로운 모습들을 발견하는 시간들을 가지고 있는데 그럴 때가 굉장히 되게 짜릿하고 재밌는 것 같아요.
อ่าซึ่งช่วงหลังเนี่ยเวลาที่ผมจะเลือกเอ่อผลงานที่จะแสดงเนี่ยเอ่อเวลาผมดูก็จะแบบว่าได้เจอแนวใหม่ๆกับสิ่งที่ประสบการณ์ใหม่ๆอ่ามันก็จะทำให้ผมรู้สึกสนุกกับมันไปด้วยอะฮะ
เด็ก อืม อืม
네, 그래서 앞으로 어, 좀 저의 계속 새로운 모습들을 저 스스로도 뭐 찾아가는 과정이 아닐까, 네, 이런 생각이 들고요. 기대가 굉장히 많이 되는 것 같습니다.
เพราะฉะนั้นเวลาจากนี้ไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นเวลาสำหรับผมในการที่จะค้นหาภาพใหม่ๆ
อ่า
อ่าค้นหาอีกด้านหนึ่งของผมก็เป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานสำหรับตัวผมด้วยเช่นเดียวกันฮะ
แต่เมื่อกี้เอ่อพี่อุ๊กจ๋าก็บอกว่ามีสยองขวัญที่ยังไม่เคยเล่นเลย
아, 예전에 뭐 잠깐 해봤던 적은 있는데요. 뭔가 제가 약간 아, 공포를 해봤다, 공포라는 장르를 내가 한번 해봤다라고 뭔가 느끼기에는 너무 짧아서 예, 아직 좀 저한테는 굉장히 생소한 것 같아요.
คือจริงๆแล้วสยองขวัญก็เคยเล่นแหละในความเป็นจริงแต่ว่ามันเป็นช่วงสั้นๆ
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าผมได้สัมผัสกับแนวสยองขวัญเต็มตัวหรือเปล่าอาจจะยังบอกได้ไม่เต็มปากอะครับ
อ่าก็เหมือนกับไปผ่านๆมาเล็กๆน้อยๆสั้นๆเหมือนกันแต่เดี๋ยวได้ดูแน่นอนในอนาคตแบบเต็มๆเลยนะครับทีนี้ผมเชื่อว่าในช่วงเวลาที่อุ๊กจ๋าอยู่เมืองไทยนะครับจะต้องมีแบบว่าเดินไปที่นั่นเดินไปที่นี่มีแฟนๆสาวๆอุ๊กจ๋าเดินตามเต็มไปหมดเลยผมอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งครับเวลาเดินไปเดินมามีคนเรียกอุ๊กจ๋าอุ๊กจ๋าสมมุติอ่ะชางอุกเดินผ่านหนึ่งสองสามเราจะมีวิธีการตอบเขาโอเคว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะ
왕아이자
อ่า
왕아이자
ข้างล่าง올리시면 돼요
왕아이자
อ่ะ
왕아이자
하나 둘 셋
왕아이자
ได้เลยจะเดินล็อบบี้โรงแรมหรือจะเดินไปห้างไหนก็ตามว่าสมมติวันวันเสาร์นี้ไปพารากอนบังเอิญเดินแวะตรงไหนก็ตามหนึ่งสองสาม
왕아이자
โอเคถ้าเขาตอบแบบนี้ไม่ต้องต่อแล้วนะครับสอนแค่นี้ถ้าเขาตอบแบบนี้คือเข้าใจแล้วนะครับว่าอ๋อโอเคตอบแล้วเรียบร้อยนะว่าไงจ๊ะพี่ยูบอกแล้วใช่ไหมว่าแปลว่าอะไรอ่าอ่าเดเดเดอ่าหนึ่งสองสาม
แต่แล้วฮะ
ว่าไงจ๊ะ
อ่าเด้เยี่ยมเลยนะครับได้ไปแล้วหนึ่งคำเรียบร้อยทีนี้เมื่อกี้เป็นคำสั้นๆวันเสาร์ที่จะเกิดแฟนมีตติ้งเนี่ยจะมีหนึ่งประโยคที่ที่อยากฝากไว้เผื่อถ้าเกิดว่ามีโอกาสอาจจะได้พูดบนเวทีนะครับประโยคนี้แน่นอนว่าเป็นการสื่อสารระหว่างตัวของชางอุกเองกับแฟนๆนะครับผมคืออุกจ๋าของทุกคนผมคืออุกจ๋าของทุกคน
ผมคือ
ผมคืออุกจ๋า
ของทุกคน
ของทุกคน
โอเคโอเคอ่าฮานาชื่อฮานาชื่อเซต
ผมคืออุกจ๋าของทุกคน
อ่าอ๋อถ้าผมให้อีกประโยคนึงสามารถไหมครับ
한 문장 한 문장 더 가능합니 까?
หรือว่าแค่นี้พอแล้วหรือว่าแค่นี้พอแล้ว
아니 그만 할까요?
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้ฮะได้ฮะ
ผมคืออุกจ๋าของทุกคนและทุกคนเป็นที่รักของผมเป็นที่รักของผมและทุกคนเป็นที่รักของผมอ่าที่รัก
เป็นที่รัก
ของผม
ของผม
โอเคและทุกคนเป็นที่รักของผม
และทุกคนเป็นที่รักของผม
โอเคไม่ต้องต่อเนาะมันจะยาวไปเราจะให้เวลาเขาไปเทรนนิ่งก่อนนะครับโอเคผมคืออุกจ๋าของทุกคนและทุกคนเป็นที่รักของผมไม่ไม่ต้องทวนไม่ต้องทวนไม่ต้องทวนอ่ะเอาไปฝึกไปฝึกไปฝึกเด็กไปฝึกเอาไว้ใช้บนเวทีในวันเสาร์นี้อย่าคาดหวังครับผม <laughs> เพิ่งสอนเมื่อกี้เพิ่งสอนเมื่อกี้เก็บไว้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะครับโอเคมีอยู่อย่างหนึ่งครับที่ไม่รู้ว่าตัวเขารู้หรือเปล่าถ้าเกิดจะถามว่าอุ๊กรู้ไหมครับว่าอะไรที่เป็นเสน่ห์ของเขาแล้วทำให้แฟนๆชาวไทยแล้วก็รวมไปถึงทั้งโลกเลยรักเขามากขนาดไหน
아, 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 글쎄요. 이게 어, 아무래도 사실 제가 이제 배우로서 약간 작품들을 어, 많은 분들께 보여드리다 보니까 그런 것들을 되게 보고 많이 좋아해 주시는 것 같은데
네
어, 글쎄요. 뭐 작품에서의 어떤 그 캐릭터의 매력이 가장 크지 않을까요?
คือไม่ทราบสิครับเอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าแฟนๆก็คงจะได้สัมผัสผมผ่านทางผลงานที่ผมแสดง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าแฟนๆน่าจะอ่าชื่นชอบผมเพราะว่า
อ่า
character กับเรื่องที่ผมแสดงหรือเปล่า
อันนั้นอย่างหนึ่ง แต่อีกอย่างหนึ่งเลยสำคัญมากๆ เวลาทุกคนเหนื่อย เวลาทุกคนท้อ ได้เห็นเขายิ้มให้จบเลย รอยยิ้มของอุ๊กจ๋าเยียวยาทุกอย่าง เดโอเค มีหลายคนที่ไม่ได้อยู่ในงานนี้ครับพี่อุ๊กครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าเรามีกล้องสื่อมวลชนเยอะเลย เราอยากให้ชางอุกได้ยิ้มเพิ่มพลังสักหนึ่งช็อตให้กับเรา โอเค อย่าเพิ่งยิ้มนะครับ อย่าเพิ่งยิ้มนะครับ โอเค รอสัญญาณจากผม ทุกกล้องครับ เตรียมตัวฮะ สาวๆอุ๊กจ๋าเตรียมตัวนะครับ โอเค ฮานา two set
아,
จังหวะดี
네. 아,
เด
네. <laughs> 네, 약간 부끄럽고 민망하고. 네.
อายแล้วก็เขินนะฮะ
네.
รู้สึกไงบ้างครับที่ที่เวลาคนเห็นรอยยิ้มแล้วรู้สึกมีพลังขึ้นมา
<laughs>
พร้อมจะลุยงานต่อ พร้อมจะสู้งานต่อรู้สึกไงบ้าง
어, 그럼요. 사실 저도 이제 약간 이제 촬영을 하거나 일을 할 때 사실 지치기도 하고 뭐 스트레스도 받고 되게 굉장히 예민할 때도 있고 하는데
เด
어, 굉장히 많은 부분에 있어서 힐링을 받기도 해요. 사실 동료한테 되게 힘을 받는 들 때도 많고요. 근데 또 반면에 진짜 이렇게 팬분들, 저를 되게 좋아해 주시는 팬분들을 봤을 때
เด
어, 또 되게 힘이 나고 뭔가 또 어떠한 이게 원동력이 또 되고 막 그렇게 되는 것 같아요.
เด
แน่นอนครับเวลาที่เราผมทำงานถ่ายทำซีรีส์ต่างๆเนี่ยก็จะมีช่วง moment ที่ผมทั้งเครียดทั้งเพลียทั้ง sensitive แต่ว่าเอ่อในการถ่ายทำต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีการได้รับพลังงานบวกจากเพื่อนร่วมงาน
อืม
ด้วยแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจากแฟนๆที่คอยให้กำลังใจคอยให้ความรักกับผมเนี่ยสิ่งเหล่านั้นทำให้ผมสามารถ healing ได้แล้วก็รวมถึงเป็นแรงขับดันเป็น motivation ให้ผมในการที่จะอ่าเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ครับ
อืม
네, 이렇게 뭔가 일을 해 나가면서 약간 저 또한 제 스스로의 목표나 목적이 있는데 그런 것들을 뭔가 성취했을 때 어떤 성취감을 빼고서라도 약간 그 과정 안에서 동료가 없거나 이런 약간 저를 응원해 주시는 분들이 없으면 굉장히 힘들고 외롭지 않았을까 이런 생각을 많이 합니다.
โดยเฉพาะเวลาที่ทำงานเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ต้องมีเป้าหมายแล้วก็ เมื่อเอ่อการเป้าหมายเอ่อเวลาที่ทำงานให้ได้ตามเป้าหมายมันก็คือความสุขอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าตัดความสุขตรงนั้นออกไปในกระบวนการจนกว่าที่จะทำให้ได้ตามเป้าหมายนั้นเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีเพื่อนร่วมงานที่ดีไม่มีแฟนๆที่ให้ความรักกับผมเนี่ยก็คงจะเป็นการเดินทางที่เหงามากเลยนะฮะ
อืม อืมเพราะฉะนั้นถือว่าอุ๊กให้กำลังใจทุกคนทุกคนก็ให้กำลังใจอุ๊กกลับมาทุกคนยิ้มให้ดูหน่อยได้ไหมครับหนึ่งสองสามเออยิ้มยิ้ม <laughs> น่ารักเลยทีเดียวมาถึงเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพบ้างดีกว่านะครับไม่ได้มาตั้งหกปีแล้วนะครับอยากไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษไหมครับมาไทยคราวนี้
어, 사실은 제가 후아힌 굉장히 좋아해요. 후아힌.
จริงๆจริงๆแล้วผมชอบหัวหินเป็นพิเศษฮะ
อืม
네, 그래서 쉴 때 후아힌을 굉장히 많이 가기도 하는데요.
อืม
어, 얼마 전에 또 후아힌에 가서 좀 쉬다 온 것 같아요.
เวลาที่ผมมีเวลาเบรกเวลาพักเนี่ยก็มักจะไปหัวหินแล้วก็อย่างล่าสุดผมก็ได้เดินทางไปพักที่หัวหินด้วยฮะ
อืมเพราะฉะนั้นแล้วเอ่อนอกนอกจากแสดงว่าเป็นคนชอบทะเลหัวหิน
바다를 좋아하신가 봐요?
네, 바다도 굉장히 좋아하고요. 요즘엔 또 산도 좋은데 어, 태국에 오면 항상 후아힌은 그래도 자주 가는 것 같아요.
จริงๆก็ชอบทะเลฮะแล้วก็ช่วงหลังก็ชอบภูเขาด้วยแต่ว่าเวลาที่มีโอกาสมาเมืองไทยก็อยากจะไปหัวหินนะฮะ
อ่า อ่าไปทะเลก่อนไปทะเลก่อนนะครับเรื่องอาหารล่ะครับเอออาหารหกปีที่แล้วจำได้ไหมครับกินอะไรอร่อยสุดเลยในเมืองไทยเด็ก
어, 뭐 팟타이나 나시고랭, 나시고랭. 아, 그래요? 그러면은 뭐가 있죠? 팟타이,
อ่ามีผัดไทย
똠 양꿍 이런 거.
อ่า
네. 똠양꿍을 제가 못 먹다가 이제 조금 그 맛을 알기 시작한 것 같아요.
อ่าเด็ก
네.
เอ่อน่าจะเป็นผัดไทยฮะแล้วก็ต้มยำกุ้งซึ่งต้มยำกุ้งเนี่ยจริงๆผมทานไม่ค่อยได้
อืม
แต่ว่าตอนนี้เริ่มที่จะเข้าถึงรสชาติของมันได้แล้วฮะ
เออมาบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะครับมาบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามีแฟนๆไปช่วงนี้คนไทยไปเที่ยวเกาหลีเยอะมากเลยนะเยอะมากเลยถ้าให้ชางอุกของเราแนะนำหนึ่งสถานที่เที่ยวที่เกาหลีหนึ่งที่ไปไหนดี
한국에요. 어, 글쎄요. 사실 바다 보실 거면 서울에서 뭐 양양이나 뭐 강릉, 속초 이런 데 되게 좋을 것 같고요.
ถ้าชอบทะเลเอ่อใกล้กรุงโซลด้วยก็อย่างยังยังคังนึงซกโช
อ๋อ
그리고 저는 개인적으로 한강 좋아해서 한강에서 산책하는 것도 요즘에 날씨 좋아서 굉장히 좋을 것 같아요.
โดยส่วนตัวผมชอบแม่น้ำฮันอ่าเพราะฉะนั้นช่วงนี้อากาศที่เกาหลีดีด้วยเพราะฉะนั้นผมส่วนตัวก็ชอบเดินเล่นที่อ่าแม่น้ำฮันนะนะครับก็น่าจะดีเหมือนกันถ้าหากว่าได้ไปครับ
อื ม อากาศเมืองไทยก็ดีอ่ามันก็ดีคิ้วคิ้วขมวดเลยคิ้วขมวดเลยร้อนนิดเดียวร้อนนิดเดียวนะครับร้อนอบอุ่นอบอุ่น
아니
เด
그 태국을 진짜 좋아해서 자주 오긴 하는데 너무 덥고 네, 정말 습한 것 같아요.
เอ่อจริงๆผมชอบเมืองไทยนะฮะแล้วก็มาบ่อยด้วยแต่ว่าสารภาพว่าร้อนจริงๆฮะแล้วก็ชื้นด้วย
아니 그래서 약간 한국의 겨울은 정말 춥거든요.
แต่ว่าอย่างฤดูหนาวเกาหลีเนี่ยคือหนาวจริงๆฮะ
그래서 그런 겨울에 한국 분들이 태국 오시면 진짜 이런 더움과 습함에 정말 감사함을 느끼고 <laughs> 한국에 돌아가는 것 같습니다.
แต่ถ้าหากว่าได้เดินทางมาเมืองไทยในช่วงฤดูหนาวของเกาหลีเนี่ยก็จะเห็นค่า
มีความสุข
แล้วก็รู้สึกขอบคุณกับอากาศที่ร้อนของเมืองไทยฮะ
เออ เห็นไหมครับมีประโยชน์ <laughs> อ่ะมาถึงเรื่องนี้เรื่องสุดท้ายแล้วครับทุกคนมีความสงสัยมากเลยสื่อมวลชนก็สงสัยมากเลยเจอหกปีที่แล้วยังไงยังเหมือนเดิมเดะผิวพรรณดีเหมือนเดิมหน้าตายังเด็กเหมือนเดิมดูแลตัวเองยังไงครับชางอุกชี
어, 글쎄요. 그냥 어, 딱히 없는 것 같아요. 뭐 저한테 맞는 화장품 찾아서 이렇게 발라보고요.
ก็ไม่ทราบสิครับก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเอ่อก็ใช้เครื่องสำอางที่เหมาะกับผิวผมมั้งฮะ
อ่า
แล้วก็
อ่าอ่า
잠 잘 자고요.
นอนเยอะๆนอนดีๆ
네. 그리고 가끔 이제 피부과도 좀 다니면서 관리도 하고요.
แล้วก็ไปคลินิกผิวหนัง <laughs> บ้าง
그게 제일 중요하죠, 사실.
จริงๆอันหลังสำคัญสุดฮะ
เข้าคลินิกบ้างนะพวกเราต้องเข้าคลินิกบ้างนะเออจะได้คงกระพันแบบนี้สุดท้ายแล้วครับวันเสาร์นี้เรามีนัดกันแล้วทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอกับงานแฟนมีตติ้งครั้งนี้มากเลยชางอุกชีฝากหน่อยครับเชิญชวน
네, 이번 주 토요일 날 이제 태국에서 팬미팅을 정말 오랜만에 하는 것 같습니다.
ก็ได้จัดแฟนมิทติ้งในเมืองไทยในหลังจากที่ไม่ได้จัดนานแล้วนะฮะ
네, 되게 많은 것들을 또 준비했고요. 그리고 또 저 또한 되게 즐거운 마음으로 팬 여러분들을 맞이할 되게 마음의 준비를 하고 왔기 때문에 어, 팬 여러분들이 편안하게 오셔서 저하고 되게 재밌게 놀다 가셨으면 하는 바람입니다.
ก็เตรียมสิ่งต่างๆมาเยอะเลยแล้วก็ที่สำคัญผมเองก็ได้เตรียมใจในการที่จะมาร่วมสนุกกับทุกๆคนในเมืองไทยเต็มที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นขอให้แฟนๆที่จะมาในวันเสาร์นี้มาด้วยจิตใจที่สบายใจแล้วก็มาสนุกกับผมให้เต็มที่แค่นั้นพอเลยฮะ
อืม เนาะเราไปมีความสุขด้วยกันนะครับปรบมือกับ JiChangWook ดังๆหน่อยเดี๋ยวจะให้พี่ชางอุกถ่ายรูปก่อนนะครับเดเป็นโฟโต้เสร็จเอาเสียงมาเสียงมาเสียงมา